สีที่ว่ายี่ห้อที่ผมใช้อยู่ก็มี Intellon นะฮะเพิ่งจะเข้ามาใหม่ก็คือ Radiant นะยี่ห้อ Radiant นะครับผมแล้วก็ มี Solid Ink ที่เป็นชุดเงาเทาที่ผมแนะนำนะครับคลิปล่าสุดทำให้ดูแล้ว วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง สีนะฮะพูดเรื่องสีดีกว่า สีที่ว่ายี่ห้อที่ผมใช้อยู่ก็มี Intellon นะฮะเพิ่งจะเข้ามาใหม่ก็คือ Radiant นะยี่ห้อ Radiant นะครับผมแล้วก็ มี Solid Ink ที่เป็นชุดเงาเทาที่ผมแนะนำนะครับคลิปล่าสุดทำให้ดูแล้วว่ามันดีจริงนะครับแล้วก็ เป็นสี World for Month นะ World for Month เป็นเฉด ผิวสีเฉดพูดง่ายๆครับเฉดคนผิวสีอย่างเช่นแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคผมจะมาให้ดูว่าระหว่างสีที่เข้ามาใหม่กับสีเก่าๆอันไหนมันแตกต่างกันยังไงบ้างเพราะว่ามันFC ทุกๆคนนะครับที่ว่าเข้ามา ถามผมเรื่องสีเยอะมากครับผมเยอะมากๆเลยผมบอกเลยว่าพี่สอนเรื่องสีพี่จะซื้อสียี่ห้อนี้ดีไหมดีไหมดีไหมเงี้ย แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ Radiant นะฮะ ผมก็เลยโมโหอะผมก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะตอบยังไงว่าเขาดีใช่ไหมผมสั่ง import มาเลยนะเป็นของแท้แน่นอนครับมีใบการันตีทุกๆอย่างนะครับผมจะให้ดูกันเลยนะว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับผมจะมาแจงรายละเอียดให้ฟังไป ให้ดูร้านก่อนแล้วกันนี่
Wow.
โอเคไหมครับเป็นไงร้านผมสวยครับ
Okay.
ต่อกัน <laughs> โอเค ก็สีเป็นยี่ห้อนี้นะฮะ Radiant แต่ผมชอบ Radiant อยู่อย่างหนึ่งนะครับ Radiant เนี่ยมันเป็นสีที่สวยมาก สีครับตัวเนื้อสีเขาเนี่ยแพ็กเกจเขาแบบดูดีอ่ะผมชอบมากเลยนะอันนี้ผมให้ดูเช่นเอาสีไหนอะอย่างเงี้ย ใช่ไหม sky blue อย่างเงี้ยโหสีสวยนะของจริงสีสวยนะ สีสวยมากครับแพ็กเกจแล้วสีเนื้อสีเขาดีนะอย่างเช่นอันนี้ฮะสีเหลืองไงสวยเนาะ นะฮะสีสวยมากแต่ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะทีนี้ ขออนุญาตนั่งแล้วกันนะครับ <laughs> ยืนมากปวดขา อ่ะโอเค ทีนี้ผมจะมาให้ดูก่อนนี่ ถ้าคนจะใช้ Radiant นะ ดูด้วยนะครับว่ามันจะแท้จะปลอมมันดูยังไงนะฮะเพราะว่า Radiant ของปลอมเยอะนะครับพี่จีนผลิตโคตรเหมือนของจริงเลยอะแบบเหมือนมากผมเคยมาลองใช้อยู่รอบนึงแบบแพ็กเกจมาดีนี่เห็นปะมันจะมี QA มีอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะนี่ มีไอตัวนี้เลยนะแบบบาร์โค้ดมาแบบจัดเต็มเลยอะ จัดเต็มเลยอะคือแบบดูเราดูแว็บเดียวเรารู้เลยว่าของแท้อย่างเงี้ยนะฮะส่งมาแบบอย่างดีครับนี่แล้วก็ตัวอักษรฟอนต์ พวกฟอนต์หรือตัวอักษร ชัดมากนะชัดมากอ่านรู้เรื่องทุกตัวอย่างเงี้ยมันไม่แตกไม่เบลออย่างเงี้ยแปลว่าของแท้หมดนะเนี่ย โดยยิ่งเฉพาะดูแค่ว่า QA มี QA มาให้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่ปลอม
คิมเบอร์อะไร
โอเคต่อไป มาพูดเรื่องสีเทาดีกว่าโอ้วันนี้ก็แบบเป็นแบบประเด็นเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะใน เพจผมนะครับว่าเป็นประเด็นกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็มีน้องคนหนึ่งว่าซื้อสีอินเทนอนไปจากตรงนู้นตรงนู้นนู้นนู้นอย่างเงี้ยสีอย่างงี้อินเทนอนตัวนี้นะครับเป็น grey เฉยนะครับมันจะมี grey ด้วยแล้วก็มี smoke ด้วยแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ มันจะมีประมาณ 5-6 สีนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะก็ไอตัว grey ตัวเนี้ย มันอินเทนอนปลอมก็เยอะคุณต้องดูครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอของปลอมอย่างเงี้ยตัวอักษรดูผมก็ดูไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าที่ผมดูหลักๆเลยก็คืออย่างเช่น ตัวอักษรชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูตัวอักษรชัดเจนอย่างเงี้ยถูกไหมฮะไอ้อย่างเงี้ยมันชัดกว่าตัวอักษรชัดเจนมีบาร์โค้ด วันเดือนผลิตอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะแล้วก็อ่านตัวอักษรได้ชัดเจนเช่นอย่างเงี้ยถูกไหม เราจะอ่านตัวอักษรได้ชัดเจนมากเลยอย่างเงี้ยฮะมันจะไม่แตกไม่ฟูไม่อะไรเงี้ยเหมือนเดี๋ยวเอาให้ดูอันนึง อย่างนี้ เจออย่างเงี้ยของปลอมอย่างเงี้ย เนี่ยตัวอักษรมันจะเบลอมันจะแตกครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแตกปุ๊บมันจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันจะเบลอแบบแพ็กเกจแบบดูอะเห็นไหมมันจะไม่มีแบบวันที่อะไรอย่างเงี้ยแบบผลิตอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่เรื่องของแท้มันจะมีบอกหมดเลยนะฮะว่าวันที่ผลิตเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็ตัวอักษรมันจะชัดมากเลยอย่างเงี้ย ก็ยังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือร้านครับร้านแหล่งร้านอย่างเงี้ย เราต้องดูอ่ะเข้าใจไหมฮะ หลายๆร้านนะที่เขาขายของแท้แล้วก็ของแท้อย่างว่าครับมันก็ต้องมีราคานะของปลอมก็100 กว่าบาทมันก็มีอินเทนอนถูกไหมมันก็คือของปลอมครับคุณจะไปเทียบของแท้ไม่ได้นะครับผม อ่ะทีนี้ เขามีประเด็นกันเรื่องเทาใช่ไหมครับเทาตัวนี้ถูกไหม ผมก็เลยว่า มาทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันเนาะเทาแต่ละตัวที่ผมใช้มาทำงานมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดของแท้เนี่ยมันจะขึ้นเข้มมากเลยอย่างเงี้ยนะ ดูสีต่างหากแล้วกันผมไม่อยากเอานิ้วไปแตะนะเพราะว่าเดี๋ยวมือผมจะเลอะนะครับ แล้วก็ แนะนำ จริงๆอ่ะเทาตัวนี้มันถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็น slot ink แล้วก็ Radiant ก็จะดี Radiant เพราะ Radiant เป็นน้ำนะครับ คุณอย่าเอาเทาที่ว่ามันเหนียวข้นๆมากๆเงี้ย มันก็ทำยากอะแต่ถามว่าตัวนี้ Radiant มันก็ข้นไหมมันข้นนะ แต่ก็เราก็ยังแบบพอแบบ คำแบบอะไรวะ คำเนาได้อะถูกไหมฮะถ้าเกิดเราซ้ำเยอะมันก็โอกาสเป็นแผลก็เยอะถูกไหมล่ะฮะเราต้องพยายามแบบให้มันอะไรที่มันเป็นน้ำหน่อยไอ้อย่างนี้ผมก็จะใช้กับคู่กับ mixing นะฮะ mix สีอะฮะเพื่อลดความหนืดนะฮะมันก็จะได้ลงติดได้ง่ายขึ้นนะหรือว่าไม่งั้นคุณลองไปหา Slot Ink นะฮะเป็น grey เบอร์นี้มาก็ได้ครับใช้ด้วยกันได้นะนี่ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเหนียวมากมันจะเทียบเท่ากับไอ้ตัวนี้เลย Radiant เลยนะครับ นี่มันจะเท่ากับ Radiant เลยความเหนียวอะไรเนี้ยเท่ากันหมดเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดโดยส่วนตัวผมแล้วตัวไหนติดดีกว่า Slot Ink นะครับ แนะนำครับเติร์ดหาซื้อได้ไปซื้อเลยนะ Slot Ink ผมแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี Slot Ink หาไม่เจอพี่ เอา Radiant นะเธอไม่มี Radiant อีกอ่ะจบท้ายด้วย Internal ได้นะครับแต่ Internal ก็แนะนำว่าให้ซื้อ mix สีนะฮะเป็นน้ำยาผสมสีแบบให้มันแบบ ไม่เหนียวนะโอเคนะครับผมอ่ะไขเรื่องปัญหาเรื่องสีเทาไปแล้วเนาะว่าผมจะใช้เป็นสีอะไรอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ให้ดูจริงๆผมทำมาหลายคลิปมากนะทั้งสอนผสมเองด้วยก็มีนะฮะแล้วก็สอนแบบใช้เป็นขวดเป็นอะไรเงี้ย ด้วยก็มีนะโอเคนะครับ แล้วก็ผมจะขอบอกว่าทริคมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องการโกงสีผมขอพูดว่าโกงสีละกัน สีเหลืองถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็นไอเนี่ยครับ Bumblebee อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย Bubble Yellow ก็คือเป็นตระกูลสีเหลืองใช่ไหมที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเงี้ย
น้ำไหลลงมา
ถูกไหมนี่ตัวนี้นะฮะ นี่ สีสวยนะ อันเนี้ย แต่ว่าชื่อแพ็กเกจจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าของเราก็จะเป็นถ้าเป็น Internal มันจะเขียนว่า Hot Pink ประมาณนี้แหละผมคิดว่านะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็หวังว่าพี่ๆน้องๆคงจะได้สาระจากผมไปอีกเช่นเคยนะครับ มีเท่านี้ครับผมไม่รู้จะบอกอะไรแล้วก็คือมันบางอย่างมันก็คิดไม่ทันใช่ไหมฮะ โอเคนะฮะถ้าคลิปนี้ถ้าชอบก็ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมช่างตั้มหรือ Tommy Stitch ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม